One thing, that's how to bounce. Crosses and shapes, nothing's out of bounds. Show me how you move to the pole and bounce.
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพรีวิว Lenovo phab plus นะครับ ตัวนี้นะครับ จอ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ตัวเครื่องเป็น Unibody นะครับ ก็คือผลิตจากโลหะชิ้นเดียวทั้งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น สอง ซิม โทรได้นะครับ เป็นแฟ็บเล็ตนะครับผม สอง ซิม แล้วก็เป็น Hybrid SIM ก็คือหมายถึงว่าถ้าเราจะใช้ซิมที่สองเนี่ย เราจะไม่สามารถใส่ micro เอส ดี card ได้นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วถ้าเป็นจอตัวเครื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วจะพกสะดวกไหม แล้วก็การใช้งานเป็นยังไง ใช้มือเดียวได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ตัว Lenovo phab plus นะครับ จะเป็นมือถือที่จอ หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ จุดเด่นก็คือถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่เราสามารถใช้งานมือเดียวได้นะครับ ด้วยการวาดตัว C นะครับ ก็ขนาดหน้าจอจะเล็กลงนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับให้มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ขยายขนาดได้ที่สบายใจนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นโหมดเต็มมือได้เลยนะครับ ก็ใช้งานสะดวกวาดตัว C นะครับ แล้วก็จุดเด่นอีกตัวก็คือตัว Lenovo ตัวนี้จะมีระบบ Dolby Atmos มาให้ด้วยนะครับ จะเป็นการปรับเสียงให้ดังขึ้น แล้วก็เสียงดีขึ้นนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวปรับช่วย สามารถเปิดปิดได้แล้วก็เลือกรูปแบบของที่เราต้องการได้นะครับ สามารถเลือกตัวอัจฉริยะได้ ปรับระดับเสียงได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะดูแบบภาพยนตร์เป็นเพลงหรือว่าเป็นเล่นเกมนะครับ หรือว่าเป็นการคุย หรือจะตั้งค่าเองหมดเลยก็ได้นะครับ ตัวเมนูก็จะเหมือนตัว Android ตัวอื่นทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการเรียกแอป Drawer ขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราเรามาดูการใช้งานนะครับ ก็สำหรับนอกจากโหมด One Hand นะครับ ที่ใช้มือเดียว เรายังมีปุ่มช่วยในการเข้าถึง shortcut ต่างๆ อย่างเช่น เข้าเพลง เข้าเครื่องคิดเลขนะครับ เครื่องคิดเลข ก็จะเข้าจากตรงไหนก็ได้นะครับ ในหน้าจอนะครับ แล้วก็สามารถตั้งรายการโปรดเพิ่มได้นะครับ ว่าอยากได้อะไรบ้าง อย่างเช่นอยากได้แผนที่ ก็สามารถใช้มือเดียวได้เลยนะครับ อย่างเช่นเลื่อนมาตรงนี้ แล้วเวลาเราใช้งานมือเดียวนะครับ ก็รายการโปรดเข้า Google Map นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ ถ้าไม่อยากใช้การวาดมือเดียวนะครับ มือเดียวก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะใช้ง่ายสำหรับใครที่มือไม่ว่างหรือขับรถอยู่ ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าการใช้งานด้านมัลติมีเดียเป็นยังไงนะครับสำหรับมือถือขนาด หกจุดแปด นิ้ว แต่ว่าสเปคค่อนข้างอัดแน่นนะครับ การอ่านหนังสือก็ถือว่า ค่อนข้างสะดวกนะครับ เพราะว่าถือมือเดียวได้ แล้วก็จอใหญ่พอที่จะอ่าน นะครับ ใครสายตายาวก็อ่านง่ายเลยนะครับ ปรับขนาดก็ได้ อยากได้เล็กใหญ่ โทนสี นะครับ ขนาดใหญ่ก็ได้ ปรับแสงได้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเป็นจุดเด่นของตัวแฟ็บเล็ตนะครับ คือจอใหญ่กว่ามือถือปกติทั่วไป ทำให้อ่านได้สะดวก แต่ว่ายังพกพาได้อยู่นะครับ แล้วก็โทรได้ด้วยนะครับ แอปถัดไปอย่างเช่นการอ่านการ์ตูนนะครับ จะเห็นว่าอ่านได้ค่อนข้างง่ายนะครับ คือ ยังเห็นค่อนข้างจะสะดวกอยู่นะครับ ประมาณนี้ ครับ เดี๋ยวดูการเล่นวิดีโอจาก YouTube นะครับ ว่าภาพเป็นยังไง อันนี้เป็น ระบบเสียง Dolby นะครับ
Buck.
ลำโพงจะอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ
Your mom's name is Sarah. I used to wear newspapers in your shoes. You're a wanted man. I don't do that anymore. Well, the people who think you did are coming right now. And they're not planning on taking you alive.
ครับ ก็ตัวสเปคนะครับ ได้คะแนน AnTuTu ที่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วกับ มือถือราคาระดับนี้นะครับ ตัวข้อมูล นะครับ เป็นยังเป็น Android ห้าจุดศูนย์จุดสอง อยู่นะครับ แต่น่าจะมีการอัปเดตเร็วๆนี้นะครับ เป็น Snapdragon หกหนึ่งห้า รุ่นรองท็อปนะครับ จอเป็น Full เอช ดี กล้องหลัง สิบสาม ล้านนะครับ แล้วก็เป็นแรม สองกิกนะครับ ตัวแบตเตอรี่ สามพันห้าร้อย นะครับ ก็ใช้งานได้ค่อนข้างทั้งวันอยู่ ตัวกล้องนะครับ ก็จะมี ตั้ง shutter sound ได้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดภาพ อันนี้เป็นกล้องหน้าได้ ห้า ล้านนะครับ แล้วก็ถ่ายวิดีโอ Full เอช ดี ได้นะครับ นับถอยหลังได้ครับ จับหน้าได้ เลือก ไอ เอส โอ ได้นะครับ แล้วก็มีการปรับ ชดเชยแสง ปรับ white balance ได้นะครับ มีการสั่นด้วยนะครับ แล้วก็มีโหมดหน้าสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นกล้องหน้า กล้องหลังก็ ค่อนข้างคล้ายกันนะครับ จะมีตัวลดน้อยให้นะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เมมเพิ่มได้ ถ่ายได้ไม่อั้นนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างรูป ได้เลยครับ
One thing, that's how to bounce. Crosses and shapes, nothing's out of bounds. Show me how you move to the pole and bounce.
ครับ อันนี้เป็น Lenovo phab plus นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปดูได้ที่ร้าน ที จี Phone นะครับ ผมลองเล่นได้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวสเปคสามารถดูได้ที่เว็บ ที จี โฟน ดอท คอม เลยครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ